ผักมาเป็นสวนบื้ยมาเป็นสวนนี่หลีเลยนี่สารพัดผักครับผม มากินข้าวปุ้นนำกัน แกงเห็ดเผิงข้าวปุ้นเส้นขาวๆครับผม นี่น้ำยาแพรว่าเห็ดไว้น้ำยาปลา
ลืมว่าตาหน่อยเลาบ่มักลูกชิ้น
อืม
สิเอาขาไก่เลา
เอาจะขาไก่หรือไม่ข่อยข่อยบ่มักลูกชิ้นข่อยมักกินเจ้าของแซ่บๆ
กินตนกินตีนว่าซั้นติ
อืมกินตนกินตีนกวนตีนมันบ่
จ้า
คนกวนตีนดิเนี่ยเบาเล่นเด้อครับเบาหยอกกันเล่นเด้อครับอย่าถือโทษโกรธเคืองกันนะครับ ตามสไตล์คนผีบ้ามักเว้าหยอกนะครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋ามากินข้าวปุ้นนำกันจ้า กินขนมจีนนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผักก็หลากหลาย เอ้ย คุณชายข่อย
อืมเนี่ยสวัสดีนะครับ พี่ๆทั้งหลาย โอ้ย สุดลวดสุดล้น
<laughs>
โมเมนบทสุดลวดสุดล้นโมเมนตะหน่อย ใส่ชูรสไปจักช้อนหนึ่งโมเมนชูรสเด้อน้ำตาลชูรสก็ขึ้น โอ้ยทองกับห้องชูรสขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องขึ้นราคามาเสียบๆน้ำกันครับผมมื้อนี้วันหยุด ตกพ่อให้ตื่น
เซาใส่ชูรสบ่ ใส่รสดีแทน
อืม
หือ อิหยัง
หมดขั้นหลายแต่ว่า
ขาดบ่ได้แล้วชูรสก็ได้ น้ำยาเฮ็ดไว้เลยเด้อพี่น้อง
นี่ผักอีตูนี่กินกับกินกับขนมจีนเข้ากันจ้ะ อืม ครับ เติมน้ำปลาอีกวะใช่ป่ะ
บ่ได้ล่ะ เค็มบ่ มันก้นหม้อมันเลยเค็ม
อืม
ข้อยบ่ได้เติม
บ่เข้มหรอกเพื่อ
ข้อยบ่ได้เติมหยังเลย
ให้ก็เติมน้ำเปล่าไปอีกแล้ว มันอุ่นเหรอ แค่ว่า เราสิใส่ถุงใส่ถุงแล้วแล้วก็เข้าตู้ฟรีซ ให้มันเย็นก่อนเด้อจังเอาเข้าเขาจันตู้เย็นพังเด้อ มันยังบ่เสียรสชาติ อืม ดอกไผ่ตัว
บักแตง หวานหวาน
ห้องแมนแถวกาฬสินธุ์ก็จะปลูกบักแตงหลาย
เป็นหยัง
หึ
เป็นหยัง
บักแตงมันหวานเนาะ
บ่เข้าใจ
บักแตงมันหวานเขาเจ้าครับ เจ้าผ่านไปเจ้าเห็นโรงน้ำตาลหลายบ่
อืม
อืม นั่นแหละก็จะเอาบักแตงสิบล้อคนจะบักแตงนั่น ไปโรงน้ำตาล
เด้
อืม
เฮ็ดน้ำตาลบ่
อืมผักกระเฉดก็มี ถั่ว อืม ฟังเสียงด้วยและกรอบบ่กรอบ
อืม ท้องห้องทำบ่ยัง
อืม เจ้า เจ้ากรอกน้ำเนี่ย เจ้ากรอกไหนว่าแค่เดียวติด
ข้อยก็กรอกคือเจ้ากรอกน่ะ
เมื่อกี้ก็กรอกทีเดียว
เด้อ
อืม
เมื่อวานข้อยก็คือกัน หาเที่ยพู้น นั่งเหี่ยแตกเหี่ยแตนอยู่
พี่น้องว่า มันเปลียงไฟได้แต่หน่อยน้ำใดเจ้า
แม่น เปิดตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำก็บ่เต็ม นี่ยังเปิดอยู่เดะนี่
บางเรื่องมันก็เปลียงไฟเนาะเนาะ ก็เปิดแล้วเนาะ เบียงก็ย้อนตัว มันบ่มีนะ อืมใส่กระปุ่นขอหลายคน
สองหัว
เหี้ย
คนละสองหัว หรือพะโล้หิวบุ
อืมโลหิว น่ะ แกงเห็ดเผิ่งเพิ่นยังเหลือ แซ่บ น้ำยาเหลือ อืม เพื่อเฮ็ด
ป้าเจ้าของเฮ็ดลงมาวันหนึ่งนี่ข่อย
เด้อ แม่นบ่เนาะ
เนี่ย ข่อยก็ยังได้ได้อื้ออยู่
อืม
แซ่บเนาะ
ครับ กระดูกมันเปียไหม ขาไก่มันเปีย อือหือ ยอด
อืม นี่นี่นอนอยู่ในบ้านบ่พี่น้อง แม่หนูอยากไปทะเลอีกเพิ่น
อืม บ่แม่นทะเล บึง อ่างเก็บน้ำเนี่ย มันเป็นอ่างเก็บน้ำหรอกบึง บึงเกลือ บึงทำให้เห็น
เพิ่นคิดว่าเป็นทะเลเพิ่นว่าทำไมทะเลไม่มีทรายทำไมทะเลมีแต่หญ้าเพิ่นว่า
อืม อืม ตัวอาสุดทางทะเลเค็มเปล่า น้ำทะเลเค็มไหมกินได้ไหม อันนี้เป็นบึงลูก
อืมเอากินบ่เบิด
ทะเลมันกว้างกว่านี้ ทะเลมันสุดลูกหูลูกตา เที่ยวบ่ ครั้งแรก ที่ข่อยไปเห็นน้ำทะเล ข่อยปั่นจักรยานไป
มันไปทะเลอะ
อืม
ปั่นแต่บ้านเฮาพี่
อืม ปั่นจากมาบตาพุด ไปชายหาดทะเล หาดน้ำรินหาดสวนสน ปั่นจักรยานไป ก็โก โกที่นั่นนะ สูงสูงนะ เนี่ย ปั่นจักรยานไปกัน โกน้อยๆนึงเรื่องถืออยู่ปหกปหนึ่งเนอะ มันเสาร์ทั้งทีล่ะ เสาร์อาทิตย์ ไปเล่นน้ำทะเลกันเลย ยามมาสวยกับแม่ หนูเขากับแม่กลับมากินเขา มวนเนี่ย อืม เจน้ำเจถัง อืมแมงวันหลาย
แซ่บบ่พ่อ
ครับ
อื้อ
สิ่งที่เราคาดบ่ถึงมีมูลค่ามหาศาลเลย
อิหยัง ทะเลอะ
อืม ของที่เราเห็นแบบบ่มีคุณค่า แต่ว่า ไปสกัดมาเป็นยา มีมูลค่ามหาศาล
อิหยัง
เจ้าเห็นอีปิงบ่
อืมพอมั้ง
ยัง
อุ้ย เลย
ยุ่งบ่
อืม เลือดแดงตรงๆเลย
อืม ขออนุญาตจะเอาขึ้นข่อยหมู่บ้านเนาะ ที่ขวดตบหน้าเจ้า
น้องลบยุงกับบ่ตาย
ตายเลยเหรอ เจ้าเห็นปิงบ่
อืม
ประเทศจีนรับซื้อกิโลละกี่บาทจ้ะวะ มันแพง
เพี่ย
อืมตายแห่ง ก็จะเอาไปสกัดเป็นยาไหม
อืม
กับแก่ข้างข้าวเนี่ย เจ้ารับซื้อไหม
อืมหน้าผากข่อยนี่แม่นบ่
แมนค่ะ
ตบแห้งๆเออ
อืม
ตายบ่
เป๊ะๆตายจับดูเดี๋ย
อืมสะใจค่ะโอ้ยปวดหัว
อืม เลี้ยงตบเนี่ยขนาด
โอ้วินนางเนาะ
ปิ้นหรือเปล่า
มันกัดเจ้าแหละแล้วมันจังมากัดข่อยก็ตบแฮงโพด
อืม เอาจะว่าตบไม่แห้งเลย ขอย่านบ่ตายละ บ่ตายกันที่ด่าข่อยอีก โอ้ยถอดเจีย เห็นสามสั่นมันเลย
อ่ะพี่น้องจ๋าวินมอง ไปก็จ้า
อืมครับ